สำหรับสายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K สามารถเลือกรับชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม หรือว่าอยากจะรับชมพร้อมครอบครัวบนทีวี มีทั้งโปรรายวันและก็รายเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน เรามีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยครับ มีแอดมินคอยดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน แอดไลน์ได้ที่ @indy24paysm สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 24 มกราคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของอดัมวอร์ตันกองกลางเนื้อหอมจากคริสตัลพาเลสซึ่งกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมชั้นนำรวมถึงทัพผีแดงของเราด้วย ล่าสุดนะครับตามรายงานของทางนาธานซอลสายข่าวแมนยูไนเต็ดจาก Daily Mail นะครับระบุมาว่าอดัมวอร์ตันจะเป็นนักเตะอีกคนของคริสตัลพาเลสที่เตรียมแจ้งจะย้ายออกจากทีมปราสาทเรือนแก้วหลังจากจบซีซั่นนี้ค่อนข้างแน่นอนเลยครับ และก็น่าจะมีนักเตะอีกหลายคนที่เตรียมแจ้งย้ายทีม หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาทางชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวเก่งของพวกเขานะแจ้งย้ายทีมก่อนใครเพื่อนแล้ว ซึ่งกับในรายของอดัมวอร์ตันครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังจับตามองนักเตะ และด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่คริสตัลพาเลสก็ทำให้โอกาสของแมนยูไนเต็ดนะมีเพิ่มมากขึ้น แต่ในที่นี้ครับก็รวมไปถึงอีกหลายทีมที่สนใจนักเตะรายนี้เช่นกัน โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลที่วางเป้าหมายให้อดัมวอร์ตันเป็นลิสต์เบอร์หนึ่งของพวกเขาในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เสียด้วยครับ มาต่อกันที่อีกรายงานของนาธานซอลนะครับเป็นเรื่องราวของเอเลตเอนเดสันดาวเตะตัวเก่งจากทีมเจ้าป่าฟอเรสต์และก็เป็นอีกหนึ่งแดนกลางที่หลายทีมเตรียมจะยื่นซองประมูลกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดครับมีรายงานว่าทุกอย่างในตอนนี้ครับมันแทบจะไม่เป็นความลับอะไรทั้งสิ้นแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงตัวเอเลตเอนเดสันเข้าร่วมทีมมากที่สุดในซัมเมอร์ที่จะถึง และก็มีความเคลื่อนไหวบ้างแล้วในฝ่ายเจรจาของทีมด้วย อย่างไรก็ตามนะครับนาธานซอลก็ยอมรับว่าศัตรูตัวสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นก็คือทีมเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ก็ให้ตัวแอนเดอร์สันเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับหนึ่งในสิ่งที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นมีความหวังในการจะคว้าตัวเอเลตแอนเดอร์สันก็คือดาวเตะวัย23 ปีรายนี้ครับจะพิจารณาเหตุผลด้านฟุตบอลและแผนงานของสโมสรเป็นหลัก ซึ่งเหมือนกับตอนที่แมนยูไนเต็ดนั้นไปคว้าตัวมาดิอุส คุนยาและกับไบรอันเอมเบอโมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองครับ อีกรายงานของนาธานซอลนะครับเป็นเรื่องของบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมที่อนาคตหลังจบซีซั่นนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ยังดูคลุมเครือว่าเจ้าตัวจะอยู่ต่อหรือว่าเลือกย้ายออกจากทีมกันแน่อยู่ที่นาธานซอลนะครับอัปเดตมาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของบรูโน่ ฟ r นันเดสก่อนที่ตัวเขาจะเดินทางไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติโปรตุเกสเนื่องจากว่าหากต้องรอจบทัวร์นาเมนต์ครับจะส่งผลต่อการวางแผนระยะยาวของสโมสรนั่นเองแต่กับเรื่องนี้นะครับภายในสโมสรเองก็เตรียมจะรับมือไว้แล้วทั้งสองทางไม่ว่าบรูโน่จะเลือกอยู่ต่อหรือว่าอำลาทีมและสโมสรนะครับก็มองว่ามันเป็นสถานการณ์แบบ win-win ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นการนำเงินก้อนโตจากค่าตัวมาลงทุนใหม่หรือว่าการเก็บกัปตันทีมคนสำคัญรายนี้ครับไว้กับทีมต่อไป ซึ่งทุกทางออกนั้นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมจะยอมรับทุกทางครับ มาต่อกันที่รายงานของทางเอเครมโคนูอีกหนึ่งสายข่าวคนดังนะครับต่อดีลของมิกกี้ฟานเดเฟนกองหลังตัวเก่งจากสเปอร์โดยจากรายงานนะครับระบุมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจมิกกี้ฟานเดเฟนกองหลังวัย24 ปีจากสเปอร์เข้าร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ 2026 ที่จะถึงนี้ครับหลังตัวนักเตะแสดงท่าทีเตรียมจะย้ายออกจากทีมไก่เดือยทองหลังจากจบซีซั่นนี้แล้วด้วยกับความสนใจในตัวฟานเดเฟนครับก็ยังมีทีมชั้นนำอื่นๆอีกหลายทีมที่จับตานักเตะรายนี้อยู่เช่นกันไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกและก็บาร์เซโลนานั่นเองครับ ไปกันที่อีกรายงานนะครับกับเรื่องราวของโคลพาเมอร์ที่ถูกลือว่าเจ้าตัวน่ะคิดอยากจะอำลาทีมสิงห์บลูเชลซีและก็กลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดแมนเชสเตอร์โดยก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอช้อนเพชรเม็ดนี้ร่วมทีมอยู่อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดทางแมตต์ลอนักข่าวระดับ tier หนึ่งของทางเดอะเทเลกราฟครับยืนยันมาว่าเชลซีนั้นมองว่าโคพาเมอร์เป็นนักเตะในระดับที่ทุกทีมไม่สามารถแตะต้องได้เลยครับและพวกเขานั้นก็ไม่มีแผนจะปล่อยออกจากทีมอย่างแน่นอนด้วยถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็กก็ตามโดยที่ในสัญญาของโคพาเมอร์นะครับไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาแต่อย่างใดด้วยดังนั้นทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะล้วนๆครับว่าอยากจะย้ายทีมหรือเปล่าเพราะว่าตัวสัญญาก็ยังลากยาวถึงปี 2033 หรือว่าอีก 7 ปีเลยทีเดียวครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของไมเคิลคาริกกุนซือของทีมบ้างนะครับกับประเด็นที่น่าสนใจก่อนจะลงสนามเจอกับอาร์เซนอลในคืนวันอาทิตย์นี้เริ่มกันที่สภาพร่างกายของมัทไทส์เดลิกกองหลังคนสำคัญครับที่หายหน้าหายตาไปกว่า 2 เดือนแล้วและก็มีข่าวแว่วๆมาว่าใกล้จะกลับมาลงสนามเต็มแก่แต่ว่าก็ยังไม่เห็นการ comeback กลับมาเสียทีครับอย่างไรก็ตามนะล่าสุดทางคาริกก็ยืนยันว่าทางเดลิกกำลังจะกลับมาแล้วจริงๆครับซึ่งกับเรื่องนี้ไมเคิลคาริกได้ออกมาชี้แจงว่า มัทไทส์เดลิกมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก่อนที่ผมจะมาถึงเป็นอาการเล็กน้อยเองแหละแต่ก็ฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคาดหวังไว้เล็กน้อยตอนนี้เขากำลังดีขึ้นและก็หวังว่าในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเขาจะกลับมาลงสนามได้แต่เราเองก็ยังมีตัวเลือกที่พร้อมใช้งานอีกหลายคนในตำแหน่งของเขาดังนั้นเราเนี่ยไม่ได้เร่งรีบที่จะนำเขากลับมาสู่ทีม หลังจากนั้นครับไมเคิลคาริกได้พูดถึงความพร้อมของเบนจามินเชสโกว่าเจ้าตัวน่ะจะมีลุ้นกลับมามีชื่อในทีมชุดตัวจริงเกมกับอาร์เซนอลมากแค่ไหนครับซึ่งไมเคิลคาริกได้ชี้แจงว่า เบนจามินเชสโกซ้อมได้ดีมากเรากำลังทำงานร่วมกับเขาเพื่อช่วยให้เขาพัฒนาให้ดีมากที่สุดผมนั้นประทับใจทั้งทัศนคติในการฝึกซ้อมและก็ความเฉียบคมในการจบสกอร์ของเขามาก การที่เขาหายไปจากทีมเมื่อสัปดาห์ก่อนมันไม่เกี่ยวกับการซ้อมเลยสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องแท็กติกของทีมที่ต้องเล่นไปอีกทิศทางหนึ่งเรากำลังพยายามพัฒนาให้เขาน่ะไปได้ไกลมากที่สุดซึ่งผมมองว่ามันคือการเดินหน้าต่อนะและก็ใช้สิ่งที่เขาทำได้เป็นบันไดก้าวสำคัญเพื่อสร้างผลงานที่ดีกับทีมไปอีกยาวนาน ต่อจากนั้นครับไมเคิลคาริกก็ได้พูดถึงการที่คาเซมิโร่เพิ่งจะประกาศแยกทางกับทีมหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งไมเคิลคาริกนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า การประกาศเกี่ยวกับคาเซมิโร่นั้นก็เพื่อความชัดเจนล้วนๆ การตัดสินใจเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะเข้ามารับงานแล้วล่ะ ไม่ใช่การตัดสินแบบเร่งด่วนใดๆ จากบุคลิกและก็ตัวตนของเขา เขาได้แสดงเห็นผ่านผลงานในเกมสัปดาห์ที่แล้ว ถึงสภาพจิตใจ และก็ความหมายที่การได้อยู่ที่นี่ต่อของเขามากแค่ไหน เขานั้นมีความกระหายที่จะจบซีซั่นด้วยอันดับที่ดีที่สุด และผมเองก็ไม่มีข้อกังขาใดๆเกี่ยวกับตัวเขาเลย เขาคือผู้เล่นที่มีคุณภาพอย่างมากที่สุด ปิดท้ายกับบทสัมภาษณ์ของไมเคิลคาริกนะครับ เป็นการพูดถึงอาร์เซนอลทีมคู่แข่งในเกมคืนวันอาทิตย์นี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเกมที่หนักที่สุดแล้วของทีมในซีซั่นนี้ด้วยครับ ซึ่งต่อเรื่องนี้ไมเคิลคาริกชี้แจงมาว่า ผมตั้งตารอเกมนี้มาก มันเป็นความท้าทายที่สำคัญมากด้วยอาร์เซนอลนะมีจุดแข็งทั้งในเรื่องของระบบการเล่น และก็ขุมกำลังนักเตะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีได้ก็เพราะปัจจัยเหล่านี้ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้มองข้ามกับเรื่องเหล่านี้เลย แต่เรารู้สึกว่าทีมของเราเองก็อยู่ในช่วงที่ดีเช่นกัน และก็จะไปที่นั่นด้วยความพร้อมอย่างเต็มที่ด้วย งานนี้หนักแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ใช่ทีมที่จะประมาทได้เลยนะอาร์เซนอล และการที่พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็พิสูจน์คุณภาพอยู่แล้วด้วย เราต้องเล่นได้ดุดันในแบบของเรา และเราก็รู้ชัดเจนว่าต้องทำอะไรบ้างในเกมแบบนั้น และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 24 มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ